ดวงประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกชีวิตได้มากๆเลยนะครับ มีเหตุการณ์ มีสถานการณ์ มีการที่เราสามารถจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทอง มีความร่ำรวย มีความสำเร็จ มีสิ่งดีๆ หมุนเข้ามาตลอดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ชีวิตมีหลายด้าน ดวงมีหลายด้านเช่นเดียวกันนะครับ ท่านต้องรอบคอบระมัดระวังดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทควบคู่กันไปด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณา กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามา จาก ไอ ดี ไลน์ฮักดู หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร การงานการเงิน ความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีดวงเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก ปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้การเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปช้าๆ บรรยากาศดี ทิศทางชีวิตเริ่มดีขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้าง เรามาดูกันครับ เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสตาร์นะครับ สตาร์คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แบบค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้พัฒนาหรือไม่ก็ก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จแบบช้าๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงงานที่ดีขึ้นนะครับ คนที่เจออุปสรรค คนที่เจอปัญหา คนที่เจอเรื่องยุ่งๆในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ท่านสามารถที่จะแก้ไขปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปสู่งานที่ดีขึ้นกว่าเดิม คนที่รอคอยงานนะครับ มีโอกาสที่จะได้งานทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานส่วนตัว การทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะเติบโตไปได้นั้นเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินนะครับก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นที่ชาววันอาทิตย์จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีรายได้ด้วยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น หนึ่งถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศทางอารมณ์จิตใจดีเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าการติดต่อการสื่อสารการสร้างอะไรดีๆขึ้นมาในช่วงนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นอัศวิน อัศวินถ้วยนะครับคือความรอบคอบความละเอียดละออแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้พัฒนา อะไรบางอย่างที่ยังทำไม่ได้ในช่วงเวลานี้พี่น้องชาววันอาทิตย์เข้าใจเรียนรู้พัฒนาได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับรู้จักรู้รู้จักรอคอยรู้จักพัฒนาการรู้จักอดทนก็ยังเป็นส่วนสำคัญนะครับรวมทั้งโอกาสของความรักนะครับวันนี้อาจจะยังไม่เต็มที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักแต่ว่าแนวโน้มโอกาสทิศทางจะดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับเป็นแปดไม้เท้านะครับวันนี้มีโชคดีนะครับโชคในเรื่องของการงานโชคในของของโอกาสในการที่ชาววันอาทิตย์จะได้อสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจนะครับการงานการเงินจะเริ่มดีขึ้นนะครับความรักเรียนรู้พัฒนาแล้วจะเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอคอยงานจะได้งานทำนะครับมีโอกาสที่จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้คล่องมือในช่วงนี้นะครับบรรยากาศดีความรู้สึกดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับรวมทั้งคำว่าโชคดีมีโอกาสที่ชาววันอาทิตย์จะได้อสังหาริมทรัพย์หรือไม่ก็ปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้การงานโดดเด่นมั่นคงนะครับมีการเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดนะครับมีเซนส์มีสัญชาตญาณมีความรู้สึกลึกๆที่ท่านรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะมีงานมีเงินมีโชคดีด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชินี ไม้เท้านะครับวันนี้การงานโดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับท่านจะได้เรียนรู้พัฒนาสร้างอาชีพการงานให้เกิดความมั่นคงต่อไปมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่การงานก็จะมีความเข้มแข็งแข็งแรงมั่นคงไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือเหรียญนะครับเรื่องของการเงินรายได้ส่วนหนึ่งเชื่อมโยงไปถึงลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับทั้งเป็นผู้ให้ทั้งเป็นผู้รับแต่เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น สามเหรียญนะครับวันนี้โชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาววันจันทร์มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาตลอดนะครับการลงทุนการค้าขายการสร้างอะไรต่างๆเหล่านี้จะเป็นที่มาของรายได้ดีมากนะครับมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดการงานก็จะมีงานเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ยังมีความรู้สึกมีความรู้พิเศษพิเศษมี เซนส์ในการที่จะรู้ว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะได้รับเงินเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันจันทร์นะครับเป็นราชินีดาบนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหาบางส่วนที่จัดการแก้ไขอยู่ด้วยนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่น่าพอใจนะครับงานก็มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับผลในทิศทางที่ดีการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างนะครับโดยเฉพาะปัญหาของครอบครัวความรักที่ยังต้องตัดสินใจนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ชีวิตพลิกเปลี่ยนได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจมากๆนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสองดาบมาก่อนนะครับสองดาบคือเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการสร้างงานสร้างอาชีพผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้ดีรวดเร็วด้วยนะครับเพียงแต่ว่าการจะทำอะไรในวันนี้พี่น้องชาววันอังคารต้องใจเย็นๆตัดสินใจอะไรต่างๆขอให้มีความรอบคอบรายละเอียดเอกสารสัญญาทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้ชัดเจนรัดกุมถูกต้องด้วยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น เก้า เหรียญนะครับเก้าเหรียญคือเรื่องของการเงินวันนี้สุภาพสตรี ชาววันอังคารนะครับมีจุดเด่นอยู่ที่การงานการสร้างรายได้ความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็น justice นะครับเป็นเรื่องของการทำสัญญาการเจรจาการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทบาดหมางเรื่องของนิติกรรมเรื่องของคำพิพากษาเรื่องของคดีความนะครับซึ่งจะเป็นผลในทิศทางที่ดีของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นกงล้อของโชคลาภมหาศาล ที่กำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆชีวิตโดดเด่นมั่นคงขึ้นมาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองจะได้รับงานมีงานมีเงินมีความรักมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมากๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงดีดวงพลิกชีวิตพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองได้ดีมากจะผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคได้การงานการเงินดีมากๆนะครับงานเติบโตมั่นคงขึ้นและมีโอกาสดีในเรื่องของการทำสัญญานิติกรรมการแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตให้กลับมาถูกต้องดีขึ้นวันนี้การเงินดีมากมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับพลิกชีวิตได้รวมทั้งจะมีโชคใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับสิ่งที่ท่านรอคอยวันนี้ได้รับนะครับการงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นความรักที่รอคอยอยู่ก็เริ่มมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะมีอะไรบ้างเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชินีถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือความสมบูรณ์มั่นคง ในเรื่องของการงานการเงินปัจจัยภายนอกวัตถุสิ่งของบ้านที่ดินรถยนต์องค์ประกอบของความมั่งคั่งร่ำรวยวันนี้มีพร้อมเห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่พี่น้องชาววันพุธบางคนรอคอยอยู่คือด้านของจิตใจกำลังใจนะครับอาจจะขาดบางสิ่งบางอย่างไปที่รอคอยการเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้อยู่นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชาไม้เท้านะครับนี่คือความโดดเด่นมั่นคงขึ้นมาในเรื่องของการงานนะครับการงานก็จะประสบผลสำเร็จไม่ว่าเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นสามไม้เท้านะครับเรื่องของงานจังหวะวงจรชีวิตที่ดีขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นนะครับวันนี้การงานมีการที่เราจะได้งานใหม่ๆเข้ามา มีการทำสัญญามีการเจรจามีการตกลงงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามาให้ร่วมงานกันในช่วงนี้การเงินก็จะเริ่มดีขึ้นมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายจับจ่ายใช้สอยให้บริหารรวมทั้งมีผลประกอบการเป็นที่น่าพอใจด้วยนะครับความรักก็เริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับบางคนก็จะมีการเดินทางไปพบปะคนรักบางคนคนรักเดินทางมาหาท่านนะครับเริ่มที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนที่ เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นสีไม้เท้านะครับวันนี้โชคดีนะครับมีโอกาสดีมีวงจรชีวิตที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับสิ่งที่รอคอยอยู่จะสมหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการรอคอยจะสมหวังการงานการเงินความรักจะดีขึ้นมากๆในช่วงเวลานี้นะครับพบกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจโชคลาภโอกาสใหม่ๆกำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เป็นวันหนึ่งที่ท่านต้องระวังนะครับดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับขอให้ผ่านพ้นไปแล้วโอกาสของท่านจะดีมากๆนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นห้าดาบนะครับห้าดาบคือคน คนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับอาจจะมีบางคนนะครับไม่ได้หมายความว่าทุกคนนะครับบางคนเข้ามาสร้างความเสียหายให้ใส่ร้ายนินทาลับหลังสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินหรือว่ามีเรื่องวุ่นๆขึ้นมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันพฤหัสบดีติดต่องานสร้างงานสร้างอาชีพใดๆก็ตามนะครับที่มีการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นต้องระวังนะครับเรื่องสัญญาเรื่องเอกสารใดๆก็ตามขอให้รอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดนะครับในส่วนนี้ดีกว่านะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองเป็นเก้าดาบนี้ก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อยู่รอบๆตัวชาววันพฤหัสบดีอาจจะส่งผลกระทบให้เกิดความเครียดความกลัวความวิตกกังวลเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งปัญหาของสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันพฤหัสบดีไม่ควรมองข้ามนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามดาบนี่ก็เรื่องของความขัดแย้งความไม่พอใจการทะเลาะวิวาทบาดหมางเหล่านี้เป็นต้นนะครับวันนี้เป็นเรื่องของการระมัดระวังนะครับการติดต่อกับคนสร้างงานสร้างอาชีพทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องชาววันพฤหัสบดีที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็ต้องหนักแน่นใจเย็นๆนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นสิบถ้วยนะครับแม้ว่าดวงจะมีปัญหานะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีแต่คำว่าโชคดีโชคลาภสิ่งดีๆยังพร้อมที่จะหมุนเข้ามานะครับการงานของท่านยังโตยังมั่นคงยังเปลี่ยนแปลงดีขึ้นการเงินมีรายได้มีรายรับเข้ามาตลอดความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับบางคนก็จะมีงานเลี้ยงงานจัดการอะไรที่มันดีๆเข้ามานะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ส่งเข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับมีโชคลาภมีสิ่งดีๆนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนที่ควรดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อการเจรจาหรือว่าคำว่าใจร้อนอาจจะส่งผลกระทบส่งผลเสียหายได้นะครับรวมทั้งความเครียดความกลัวทั้งหลายทั้งปวงด้วยแต่ชีวิตของท่านมีโอกาสที่จะผ่านพ้นจากจุดนี้ไปได้นะครับและก็มีโอกาสดีในเรื่องของความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่น่าพอใจนะครับการงานการเงินเริ่มดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีอยู่จุดจุดหนึ่งที่ควรระวังนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ดดาบนะครับนี่คือเจ็ดดาบเรื่องของความคิดเห็นเรื่องของคนที่เห็นต่างเรื่องของคนที่ไม่พอใจซึ่งกันและกันอาจจะมองคนคนละอย่างหรือว่ามีแนวความคิดที่ไม่ตรงกันเกิดความขัดแย้งกันได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ก็ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับคบกับคนทำงานร่วมกับใครทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องระวังเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสดีในการที่ชาววันศุกร์จะได้งานจะได้เริ่มต้นงานจะได้เริ่มต้นวางแผนธุรกิจทำอะไรใหม่ๆรอคอยได้จะสมหวังการงานเริ่มดีขึ้นการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดรวมทั้งโอกาสของการเริ่มต้นความรักด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีที่เชื่อมโยงไปถึงลูกหลานบริวารลูกน้องนะครับคนที่ท่านรับผิดชอบห่วงใยจะทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีๆทำให้ชีวิตของชาววันศุกร์วันนี้มีคุณค่ามีความหมายที่ดีมากด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันศุกร์นะครับเป็นเทมเพลนมีโชคลาภมีเขาเรียกว่ามีโอกาสดีๆมีสายน้ำแห่งความชุ่มเย็น สร้างบรรยากาศดีเข้ามานะครับสิ่งที่ท่านรอคอยจะหมุนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานของการเงินความรักนะครับคือบรรยากาศดีโชคดีกำลังจะหมุนเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของการเริ่มต้นที่ดีที่น่าพอใจนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นการเงินเป็นความรักนะครับสิ่งที่ท่านรอคอยมีโอกาสที่จะสมหวังจะได้รับในช่วงนี้แต่ก็ยังมีจุดที่ควรระวังเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการเห็นคนละอย่างแสดงทัศนคติที่ไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันเกิดการหักล้างกันได้ง่ายๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับระวังใจเย็นๆในวันนี้รอคอยการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับโชคลาภจะหมุนเข้ามาในช่วงนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้การงานโดดเด่นมั่นคงขึ้นมากๆนะครับท่านอาจจะต้องได้ทำอะไรเพื่อคนที่ท่านได้รักแบบสุดๆไปเลยก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นหนึ่งเหรียญนะครับวันนี้การเงินเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับคนที่รอคอยเงินจะมีโอกาสได้หยิบเงินได้เป็นเจ้าของเงินนะครับมีเงินจับจ่ายใช้สอยคล่องมือขึ้นนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็น Lover นะครับเป็นประเด็นของความชอบความรักนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับวันนี้รักแรงนะครับรัก มีความหมายรักของชาววันเสาร์วันนี้อาจจะพุ่งไปสู่จุดที่ท่านต้องการแบบมากๆไปเลยก็เป็นไปได้นะครับคือจะได้ทุ่มเทเพื่อคนที่ท่านรักทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อสิ่งที่ท่านรักแบบสุดๆไปเลยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น สิบไม้เท้านะครับเรื่องของการงานนะครับพี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ยังมีจุดเด่นจุดแข็งอยู่ที่เรื่องของการงานนะครับไม่ว่าทำงานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับคือเกิดการเปลี่ยนแปลงมั่นคงขึ้นจะได้งานใหม่ๆเข้ามาจะได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญนั่นคือวงจรชีวิตที่ดีขึ้นมีงานมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจในเรื่องของการงานนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับวันนี้มีโชคลาภมาจากการติดต่อการสื่อสารการสร้างงานอาชีพทางด้านการสื่อทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับแต่ก็ยังมีจุดที่อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับความรู้สึกอารมณ์ความเครียดและประเด็นของความรักอยู่ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการงานโดดเด่นมั่นคงขึ้นไม่ว่าเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินมีเงินใช้จ่ายใช้สอยได้ดีมากๆมีเงินคล่องนะครับวันนี้ความรักอาจจะยังต้องรอคอยหรือไม่ท่านมีเหตุจำเป็นที่จะต้องทุ่มเทเพื่อความรักเพื่อคนรักแบบสุดๆเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามบางคนนะครับอาจจะเจอความรักเป็นพิษเล่นงานเอากล้วยก็เป็นไปได้ต้องระวังในส่วนนี้นะครับโชคลาภมาจากงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการติดต่อกับผู้คนจะได้รับความสำเร็จนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองมีความร่ำรวยมีความรักที่ดีๆและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ